โอเคนะครับผมก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยผม วันนี้ เราก็ จะมาเล่นแบบรถไฟไทยนะ เดี๋ยวเราเสกรถไฟไทยมันกันเลย จากคราวที่แล้วนะครับ เราขอเป็นขบวนอุ้ยเราอยากเสกนะแต่เราต้องเติมไปเราไม่เติมดีกว่าเราไม่มีตังค์ ขอโทษด้วยครับเจ้าของเซิร์ฟ โอเคสถานีสี สีสำโรงมาแล้ว โอเคเราเปิดไฟก่อนเลย เราเปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะ เราเดินหน้ารถดีกว่า แล้วผม take off ได้ Clear for take off เหรอ เอ้ยทำไมเหมือนมันติด แป๊บมา ทำไมผมกดไม่ไปอ่ะ เดี๋ยวเราเสกใหม่ดีกว่า โอเคเราเสกใหม่แล้วนะรอวาร์ปที่ตัว โอเค เนี่ย โอเคเราเปิดแล้วนะ ไปครับ นี่ครับผมเราถ่ายปกคลิปกันก่อนเลย นี่ เกนโชเชียวนะ อ่า เดี๋ยวเราออกรถกัน ไปแล้วไปแล้วไป ไป ไปครับขบวนเรายาวมากเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดตู้นะครับผม เจ็ดตู้แต่ความเร็วโคตรอืดเลยท่านผู้ชม อืดจริง โอเคเราเราไปเรื่อยๆนะเราเรื่อยๆเราไม่รีบ โอเคเราถึงโค้งแล้วนะครับผม เราวิ่งไปที่ความเร็ว อืมโอเคเข้าโค้งแล้ว โอเค ทางมันเรื่อยๆนะท่านผู้ชม โอเค ไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆมาเรียงๆ โอเคโอเคโอเค เอ้า ทำไมความเร็วเราตก เราต้องกด ดับเบิลยู ไว้ตลอดนะครับผม เราปล่อยไม่ได้เลย Diving a Train Thai Train นะผม Thai Train Simulator เราผ่านสถานีแล้วนะ คราวที่แล้วเราอยู่สถานีนี้ คราวนี้เราจะไม่หยุด เราไปต่อ โอเค เราไปละ ไปกันต่อเรื่อยๆลงไปไม่มีที่สิ้นสุดเลยอ่ะ เสียดายนะ รถพวกนี้มันนั่งในตู้ไม่ได้อะ มันเป็นแบบตู้เปล่าอ่ะ ตู้ตกแต่งอ่ะ แบบไม่มีด้านในอ่ะ เรื่อยๆนะ ใช่ไหม ใช่ แล้วผม สี่สองศูนย์หนึ่ง เดินหน้าเต็มกำลัง เราจะไปหยุดที่สถานีนู้นกันนะครับ เอาจริงๆ speed limit มัน หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย ทำไมแบบเราเร่งได้แค่หนึ่งร้อย หรือว่ามัน limit ของเจ้า Alstom ใช่ไหม อันนี้ Alstom เนาะ ยังไงสถานีท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปถึงตรงนู้นกันเลยดีกว่า เราไปเรื่อยๆเลย ตื้อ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 เราวิ่งทางหน้าต่างครับผม ชิวๆไม่มีอะไรเลย ดูไฟสัญญาณ เราขับกลางสายฝนตลอดเลยอะ คลิปที่แล้วเราก็ขับกลางสายฝน โอเคเราจะเข้าใกล้ทางแยกแล้วนะ ตอนนี้เหมือนเขาทำถนนทำเมืองนะ แต่ว่าเขายังทำไม่เสร็จเลย น่าอีกสักพักใหญ่เลยเนาะ ต้องมาตกแต่งแมปอะไรพวกเนี้ย อันนี้ feel เหมือนเกมรถไฟฟ้าความเร็วสูงเลย เหมือนพวก Train Simulator อะไรพวกนี้เลยอะ ใช่ไหม มันเหมือนเนี้ย ยกเว้นแต่ถ้าเห็น interior ภายในอะ มันสวยนะ เฮ้ย แต่แค่นี้ก็สวยแล้ว ส่งมาเป็นเกม Roblox อะ ครับ โอเค เราถึงสถานีอันนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะทำการเบรก โอเค เบรกครับผม นี่ครับผม เบรกเป็นที่เรียบร้อย โอเค พอดีเป๊ะเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห โอเคครับ สวยงาม สวยงามครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย